เดี๋ยววันนี้นะคะบีจะมาปลูกบอนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสูตรดินที่ใช้นะคะ เป็นดินหมักใบมะขามนะคะ2ส่วนนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นมูลไส้เดือนนะคะ มูลไส้เดือนล้วนที่ไม่ได้ผสมดินอะไรนะคะ แล้วก็1ส่วนนะคะ แล้วก็เป็นเปลือกไข่บดนะคะ เป็นเปลือกไข่บดเนาะ ใครที่นะคะทานไข่นะคะ ก็เก็บเปลือกไข่ไว้นะคะ แล้วเอามาบดหรือเอามาปั่นนะคะ ไว้กับ เอาไว้ผสมดินปลูกของเราได้นะคะ แล้วเราก็มาคนดินนะคะ
แล้วก็อะไรก็จะเข้าไปในนั่นน่ะ
ผสมให้เข้ากันนะคะ ถ้าเป็นเศษกิ่งไม้แบบนี้นะคะ ก็หยิบออกด้วยเนาะ วันนี้นะคะบีจะปลูกเป็นหน่อ ช้างเผือกใบบัวนะคะ นี่นะคะ ซึ่งมันเป็นหน่อตกไซส์นะคะ ที่ว่า จะเอามาขายเนอะแต่ว่าเขาเป็นไซส์เล็กนะคะ เราก็เลยไม่ได้ขายนะคะ เนี่ยนะคะ ช้างเผือกใบบัวลายเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยอย่างกระถางนี้นะคะ จะปลูกไว้ประมาณ3ต้นนี่ เนี่ยก็เขากำลังแตกใบ แตกอ่อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง เดี๋ยวเราเอาน้องนะคะ มาปลูกกันนะคะ วันนี้นะคะบีจะใช้เป็นถุงกระถางดำแบบนี้นะคะ ในการปลูกนะคะ ถุงหนึ่งบีจะใส่ประมาณ3หัวเนาะ เพราะว่าหัวเขาเนี่ยค่อนข้างเล็กนะคะ นี่ยังคน ต้องคนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ถ้าใครมี พวกปุ๋ยหมักนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ใบนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นใบไม้ใต้ต้นมะขามก็ได้นะคะ เป็นใบก้ามปู ใบไผ่อะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าใบไม้นะคะที่ได้มานะคะ แนะนำให้หมักก่อนเนาะ พอหมักแล้วเนี่ยมันก็จะได้ที่อย่างที่เห็นที่ว่ามันจะร่วนๆซุยๆนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาเอาน้องลงกระถางกันนะคะ เดี๋ยวนี้จะปลูกให้ดูสัก 2-3 กระถางเนาะ เอาดินใส่ไปก่อนนะคะ ใส่ไปสักครึ่งนึงนะคะ นี่นะคะ หน่อของเขานะคะ ทุกคนจะเห็นว่า เนี่ยนะคะ ด้านบนจอมนะคะ เราค่อยๆวางเขาลงนะคะ ไม่ต้องกดนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่นะคะ เอาด้านจอมของเขาขึ้นนะคะ เนี่ยนะคะ เขาจะมีเขี้ยว มีจอมนะคะ พวกเขี้ยวพวกนี้นะคะ เวลาทุกคนล้างหรือหั่นหรืออะไรนะคะ ให้ระวังนะคะ เพราะว่าตัวเขี้ยวเนี่ย1เขี้ยวเนี่ยเท่ากับ1ก้านนะคะ1ต้นเลยนะทุกคน ก็คือเวลาล้างหรือเวลาหั่นหน่อนะคะ ก็ระวังเรื่องเขี้ยวของเขาด้วยนะคะ อันนี้ถุงนึงนะคะ บีจะใส่ไปประมาณ3หน่อนะคะ นี่โอ้อันนี้มี2เขี้ยวเลย นี่นะคะ เราก็ใส่ลงไป ไม่ต้องกดนะคะ ใส่เสร็จแล้วนะคะโรยๆดินของเขาไปบางๆ ไม่ต้องกดไม่ต้องอะไรนะคะ เพราะว่าถึงเวลารดน้ำเนี่ยนะคะ เดี๋ยวดินมันก็ยุบตัวลงไปอีกเนาะ เราก็พอให้เห็นจอมของเขาเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ พอให้เห็นจอมของเขาโผล่ขึ้นมานิดๆก็พอแบบนี้นะคะ เดี๋ยวบีปลูกให้ดูอีกกระถางนึงนะคะ กระถางที่2นะคะ จริงๆแล้ววันนี้บีก็จะปลูกหลายกระถางอยู่นะ อันนี้แต่อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ บีจะพับปากถุงนิดนึงนะคะ เพื่อเวลาดูเนี่ยเราจะได้สังเกตเห็นหน่อเห็นจอมของเขาว่าเขามีความเน่าหรือผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะ อย่างสมมุติว่าที่บีแนะนำนะคะว่าให้หั่นจอมขึ้นแล้วกบดินแค่เล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องถึงกับมิดเนาะเพราะว่าหนึ่งนะคะ เวลาเขานะคะ เวลาหน่อเนี่ยเขาเน่าหรือว่าเขามีอะไรผิดปกติเนี่ย เราก็สามารถช่วยชีวิตเขาไว้ได้ทันอย่างเช่น สมมุติว่าเรากบดินไปครึ่งหนึ่งของหน่อใช่ไหมคะ ถ้าหน่อด้านล่างเน่าเนี่ยเราก็สามารถหั่นนะคะ หั่นออกครึ่งหนึ่งแล้วเอาด้านบนเนี่ยมาปลูกใหม่ได้นะคะ เพื่อเป็นการช่วยชีวิตน้องนะคะ บีก็จะวางไปนะคะทำเหมือนเดิมนะคะ วาง หาจอมไม่เจอ หาจอมไม่เจอ นะคะ แต่ถ้าบางคนเนี่ยมีพวก แช่น้ำยาเร่งรากหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนสามารถทำได้ตามสูตรของตัวเองเนาะ เผื่อไปเปิดเจอในเน็ตมาว่าทำไมเขาแช่น้ำยาเร่งรากแช่นู่นแช่นี่ แช่ได้นะคะ แช่เป็น น้ำปูนแดง เครื่องดื่มชูกำลัง หรือว่าน้ำยาเร่งรากก็ได้นะคะ หรือว่าแช่น้ำธรรมดาก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า เนี่ยนะคะเขาจะมีความแห้งเห็นไหมคะ เขาจะมีความแห้งแบบนี้เนาะทุกคนก็สามารถแช่น้ำก่อนได้นะคะก่อนปลูกสัก15นาทีนะคะแต่อันนี้บีไม่ได้แช่นะคะเพราะว่าส่วนมากจะแช่ตอนเวลาแบบหั่นหน่อนะคะหรือว่าหั่นหน่อเพื่อแบ่งปลูกอะไรพวกนี้เนาะ ทีนี้นะคะเราปลูกเสร็จแล้วนะคะปลูกเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะทีนี้นะคะบีจะ ทำการหล่อน้ำน้องเขาไว้นะคะหรือใครจะรดน้ำเช้าเย็นก็ได้นะคะ อันนี้น้ำ1ถังนะคะบีก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะน้ำส้มควันไม้นะคะ น้ำส้มควันไม้ประมาณ1ช้อนชานะคะ ประมาณ1ช้อนชานะคะแล้วก็ น้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวปกติเลยที่เราใช้ซาวข้าวที่มันเหลือจากที่เราซาวข้าวเนาะ1ช้อนชานะคะ แล้วก็เป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะจะใช้1ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับน้ำที่ใช้รดใช้หล่อนะคะบีก็จะใช้สูตรแค่ประมาณนี้นะคะไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็เราจะใช้เป็น ถาดนะคะหรือว่าภาชนะแบบนี้นะคะหรือใครใช้เป็นจานรองกระถางก็ใช้ได้นะคะถ้าใครปลูกลงในกระถางเนาะ ใส่ไปประมาณ 1/3 ของกระถางนะคะหรือของถังที่เราใช้เนาะแล้วก็เอาน้องนะคะ เรียงไว้ในนี้ได้เลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นี่นะคะก็เป็นอันนี้คือน้องเนี่ยนะคะบีก็หล่อน้ำน้องไว้แบบนี้นะคะก็จะเอาน้องไว้แบบนี้ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ แล้วก็เดี๋ยว พอหลังจากนี้ 2-3 อาทิตย์แล้วได้เป็นแบบไหนเดี๋ยวบีจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นใบ ที่ทำการปลูกไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอีก 2-3 อาทิตย์เขาจะงอกออกมาใบเล็กใบใหญ่หรือว่ามีกระถางไหนที่ไม่งอกบ้างนะคะหรือว่าเพราะอะไรเนาะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนนะคะหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ